ครับ จากที่ทุกท่านนะครับจะได้เห็นเนาะสิ่งที่อยู่ในมือผมทั้งสองอันนี้นะครับ เราเรียกว่ากระบอกพ่นยานะครับ โดยลักษณะกระบอกพ่นยาเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะยกตัวอย่างอยู่สองตัวเนาะ อันนี้นะครับจะเป็นกระบอกพ่นยาลักษณะคล้ายโคนนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะกระบอกพ่นยาที่มีความคล้ายก้นหอยนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะนำกระบอกพ่นยาเนี่ยครับไปต่อกับตัวเครื่องพ่นนะครับชนิด เอ็ม ดี ไอ ครับผม ครับ ในลำดับถัดมานะครับ ก็จะเป็นการสาธิตนะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ระหว่างยาพ่นชนิด เอ็ม ดี ไอ นะครับ แล้วก็กระบอกพ่นยาครับ ในที่นี้เนี่ยใช้กระบอกพ่นยาในลักษณะที่เป็นรูปก้นหอยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก่อนที่จะประกอบยานะครับ เราจะต้องทำการเขย่ายาพ่นชนิด เอ็ม ดี ไอ ทุกครั้งก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเขย่ายาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวเครื่องพ่นยานะครับ ประกอบกับตัวกระบอกพ่นยานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ และก่อนหลังจากประกอบเสร็จนะครับ ก่อนที่จะเริ่มพ่นยานะครับ เราจะต้องมีการพ่นยาเพื่อเคลือบตัวกระบอกพ่นยาหนึ่งครั้งนะครับ โดยการเคลือบพ่นยาใส่กระบอกพ่นยานะครับ จะทำในกรณีที่เราเนี่ยใช้ใช้กระบอกพ่นยาในครั้งแรก หรือการที่เราเนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ และนำมาประกอบใหม่ครับผม
วิธีการพ่นยา ขั้นแรกให้หายใจออกให้สุด จากนั้นอมปากกระบอกให้สนิท และกดยาพ่น สูดหายใจเข้าทางปาก และหายใจออกทางจมูก ช้าๆ ทำแบบนี้ประมาณสามครั้ง และนำเครื่องออกจากปาก ปิดปากให้สนิท จากนั้นกลั้นหายใจเป็นระยะเวลาสิบวินาที หรือนานเท่าที่จะทำได้
และค่อยหายใจออกทางจมูกอย่างช้าๆ เสร็จสิ้นการพ่นยา ยาพ่นรูปแบบ เอ็ม ดี ไอ จำนวนครั้งที่ใช้ได้มีดังนี้ หากเป็นยาพ่นที่มีสีน้ำตาลและสีน้ำเงิน สามารถใช้ได้ทั้งหมด สองร้อย ครั้ง ขณะที่ยาพ่นที่มีสีม่วงจะใช้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง วิธีการดูยาหมด ให้ลองเขย่าแล้วกดยาพ่น หากไม่มียาออกมาแสดงว่ายาหมด สำหรับในกรณีที่เป็นยาพ่นสีม่วง จะมีตัวเลขบอก ถ้าตัวเลขขึ้นเลขศูนย์ แปลว่ายาหมด ครับ สำหรับทุกครั้งหลังพ่นยานะครับ ก็อย่าลืมบ้วนปากหรือว่าแปรงฟันนะครับ หลังใช้งานเสร็จครับผม